สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะ ปูเป้จะพามาถอนคำอธิษฐานคำสาบานคำที่เราต้องใช้ในการขอขมากรรมในชาติอดีตชาติที่ผ่านมา และปัจจุบันชาติก็ใช้ได้นะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ นับแต่จากนี้ไปให้ทำจิตใจให้สงบ และกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอถอดถอนคำอธิษฐาน คำสัญญา คำสาบานทุกๆอย่างที่เคยทำมาในอดีตชาติ ไม่ว่าจะทำด้วยความรัก ความแค้น ความหวังดี หรือความเกลียดชังใดๆก็แล้วแต่ ซึ่งทำให้ข้าพเจ้ายังต้องมีความผูกพันกับผู้อื่น จิตดวงอื่นๆ แบบข้ามภพข้ามชาติ อย่างไม่รู้ต้นสายปลายเหตุและในปัจจุบันไม่ว่าผู้ที่ข้าพเจ้าจะปักจิตเจตนาผูกพันด้วยนั้น จะอยู่ในนรกภูมิสัมภเวสีภพโลกมนุษย์หรือสวรรค์ชั้นใดๆก็แล้วแต่ ขอให้ทุกๆท่านได้รับทราบถึงการถอดคำอธิษฐานความตั้งใจของข้าพเจ้าณบัดนี้ เราจะไม่มีความเกาะเกี่ยวขัดข้อง หรือหน่วงเหนี่ยวไว้ในคำอธิษฐานเดิมๆอีกต่อไป ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานใหม่ ณ วันนี้ว่า หากเกิดชาติหน้าอีก ขอให้พบเจอพระพุทธศาสนา ได้ฟังธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมเพื่อการหลุดพ้นจากกองทุกข์ จะขอพบเจอและสร้างบุญบารมีแต่กับกัลยาณมิตร ครูบาอาจารย์ผู้จะนำทางพากันเดินไปสู่ทางนิพพานในชาติใกล้เท่านั้น ผู้ใดที่เกาะเกี่ยวกันด้วยคำอธิษฐาน แต่ไม่ได้พากันไปสู่นิพพาน ก็ขอให้มีเส้นทางเป็นของตัวเอง ไม่ต้องมาผูกพันกันอีกต่อไป ขอให้ทุกท่านได้ร่วมกันอนุโมทนากับคำอธิษฐานใหม่ของข้าพเจ้าในวันนี้ไปพร้อมๆกัน กล่าวเท่านี้นะคะ เมื่อจบตรงนี้แล้ว ถ้าเราวางจิตนิ่งและสงบ คำอธิษฐานและเจตนาอันแรงกล้า รับประกันได้ว่าน้ำตาของคุณจะไหลออกมาโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ นั่นก็หมายความว่าเจ้ากรรมนายเวรนั้นได้ให้อภัยกับท่านแล้วนั่นเอง ข้อสำคัญนะคะ คำอธิษฐานนี้ให้ใช้อธิษฐานในโบสถ์ที่มีอายุร้อยปีขึ้นไปเท่านั้นนะคะ วัดที่เพิ่งสร้างใหม่และอายุไม่ถึงหนึ่งร้อยปีนั้น ก็ยังทำไม่ได้นะคะ เราต้องอาศัยอุโบสถและโบสถ์หลังเก่าเท่านั้นนะคะ ในการอธิษฐาน อาจจะเวียนวัดไปเรื่อยๆ หาวัดไปเรื่อยๆ ที่มีโบสถ์อายุร้อยปีในการทำพิธีนี้ เพื่อนๆ ถ้าหากว่าเราถึงจุดจุดนั้นจริงๆ ที่เจ้ากรรมนายเวรได้อโหสิกรรมให้เรานั้น เราก็จะพ้นหลุดพ้น เพราะเขานั้นจะให้เรากลับคืนมาโดยการน้ำน้ำตาเราจะไหลออกมาเองนะคะ เป็นการปิติยินดีจากเจ้ากรรมนายเวรที่เราได้ทำของกระทำเขาไว้ในอดีตชาตินั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้ปูเป้ก็ฝากคำถอนคำอธิษฐานดีๆนี้ฝากไว้ให้กับเพื่อนๆนะคะ และสิ่งนี้ปูเป้เคยทำมาแล้วและได้ผลและน้ำตาไหลจริงๆ ก็อยากให้ทุกๆท่านนะคะ ลองทำดูชีวิตใครที่ติดติดขัดขัดหรือมีอุปสรรค ก็ลองอธิษฐานด้วยบทนี้ ลองดูนะคะ ไม่เสียหายแต่ว่าได้ผลจริงๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของปูเป้ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปูเป้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ